มีอะไรอีก
คุณเสกสรรเครือพุทธทรัพย์นะครับ
เลข 3 นะครับทอพุเท่าคอควาย
บริษัทเครือพุทธทรัพย์จำกัดนะครับ และครอบครัวบริจาคเงิน 10,000บาทนะครับ
1643 เจ้าของรถ อายุวันโนสุขังพลังสตุงสตังไหลมากองเงินทองไหลเข้ามาท่วมเด้อเพราะเขียนท่วมหัวขอให้หายอันตรายทั้งปวงขอให้หนีขอให้อยู่ดีกินดีทุกมีทุกมั่งคั่งสตุ้งสตังไหลเข้ากระเป๋าเด้อให้ร่ำให้รวยไม่ถูกหวยก็อย่าเจ็บอย่าจนเกิดเป็นคนอย่าเศร้าอย่าหมองบุญช่วยนำทำคำประคองขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาให้เย็นเด้อ นางลำนางลำ ทีมงาน มานี่เลยเนี่ย พระครูท่านนั่งอยู่นี่นะครับนะ โอ้ดื้อไม่เป็นไร ดื้อดีไม่เป็นไรแต่จะสนก็แล้วกัน <laughs> ทั้งดื้อทั้งดื้อทั้งสนนี่โอ้เอาใจยากแท้ๆนะอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติไอ้ลุ่งเรืองเฟื่องฟูเงินไหลมากองทองไหลเข้ากระเป๋าเข้าอยู่เต็มยุ่งเต็มถังสตุ้งสตังอย่าได้บกเขินหาดอย่าได้ขาดเขินหวังสักประการหลังให้เต็มเหมือนเดิมเดิมภัยอย่าได้มีให้มีแต่สิ่งดีๆไหลมากองทองไหลมาเกยมีลูกเขยหลานเขยก็ขอให้ร่ำให้รวยไม่ถูกหวยก็อย่าเจ็บอย่าจนเด้อแม่เด้อพระพรหมน้ำพุทธมนต์ขอให้รวยขอให้หนีสิ่งใดที่ดีที่งามก็ขอให้ไหลมาพุทธโภคาลาภมาเงินมีธรรมโภคาลาภมาเงินมีสังฆโภคาลาภมาเงินมีนะชาดีตี พระว่าอย่างนั้นนะ เอาโอ้ มาทางนี้เด้อ มาทำบุญด้วยการมาทำทานด้วยใจ
ด้วยนะคะ
มาประพรมน้ำพุทธมนต์กับหลวงพ่อพระครูเด้อ
นะคะ
มาเลยมาเลยเข้ามาเลยใครจะทำใครจะมาประพรมมนต์มันไม่หนาวหรอกนะไม่ใช่หลอดเอามาให้จัก500ทีจะประพรมน้ำ <laughs>
ด้วยลูก นะคะ
เป็นอย่างบุญแทๆอีพ่ออีแม่
ไหว่างเท่านั้นคะตอนนี้ไห้ว่างนะคะไหว่าง
เจ้าศรัทธา
ขอให้ผู้โชคดีมาล้วงไหนะคะ
ได้มาทำบุญร่วมชาติได้มาตักบาตรรวมกัน
ขอให้ผู้โชคดีมาล้วงไหรางวัลรอคอยอยู่นะคะ
ได้มาสร้างคุณงามความดีมาเสริมบารมีด้วยกัน
ใครมอเตอร์ไซค์ใคร หายบัตรล้วงไหนะคะกรุณาเอาออกด้วยนะคะได้ยินเสียงนี้แล้ว
ให้อธิษฐานเอาเงินเข้าใส่ นะ ท่านไหนที่คัดที่ของเงินทองไม่เข้ากระเป๋า
มาเอาออกด้วยนะคะไม่งั้นเจ้าหน้าที่จะล็อกล้อนะคะ
ทำงานได้เมียน้อยเอาไปกินทรัพย์สินเอาไปหมดนี่
ล้อหายนะคะล้อหาย
อธิษฐานเอาเงินเข้าของ ไม่คัดไม่ของพี่น้องเอ้ยดีสุดๆเลย
ไม่โหดนะคะไม่ได้โหด ประกา
เอาลองดู
ศนะคะ รถใครมอเตอร์ไซค์ใครที่จอดอยู่ตรงประรำพิธี
เอาต่อไปก็จะเป็นการแสดงพี่น้องอย่าเพิ่งหนีนะ
หายบัตรล้วงไหนะคะกรุณาเอาออกด้วยนะคะ
เอา ยกไม้ให้พ่อบุญยิ่งเลย
ได้ยินเสียงนี้แล้วกรุณาออกต้องใช้
เชิญครับ
ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์สมชาย
พื้นที่ค่ะ นะคะไม่งั้นล้อหายนะคะ
ท่านที่เคารพครับวันนี้เราจะมาชมการแสดงของนักเรียนนะฮะจากโรงเรียนบ้านหนองบอนวันนี้ได้นำทีมงานมาทั้งหมด6ชีวิตคุณครูผู้ฝึก
สั่งลูกคนโอ้ เป็นนอก